ตอนนี้เรามาย้อนรอยมาอยู่ที่ แยก ตู้ยามนนทเถรป้อมนนทเถรนะถนนมิตรภาพ นี่มากับเสียเชษเหมือนเดิมนะ จะไปส่งของที่ พิมาย ที่ประทายในเขตโคราชนี่นะ ก็ ไม่มีครับสภาพการจราจรโดยทั่วไปไม่เป็นปัญหานะ นี่เป็นบริเวณหน้าป้อมนนทเถรนะที่มีประเด็นนะครับ นักรบด่านเถื่อนนะครับคุณผู้ชม ให้ดูบรรยากาศบริเวณหน้าป้อมเรามาย้อนรอย มาดูว่าจะมีการตั้งจุดตรวจฉี่กันหรือไหมเนี่ยตู้ป้อมยามนนทเถรที่มีใครอยู่เลยนะ ก็จะมีรถ เจ้าที่ตำรวจจอดอยู่ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็กลวยก็วางอยู่แบบนี้ โต๊ะที่อยู่ด้านหน้านี้ก็ไม่มีเก็บไปหมดเรียบร้อยนะ เรามาย้อนรอยมาตามดูนะ จุดบริการประชาชนนี่ บริเวณนี้นะครับ วันนี้ก็มากับเสียเชษฐ์ที่มีโอกาส เดินทางผ่านมาก็เลย ลงมาดู มาแวะเยี่ยมชม ถ่ายทอดบรรยากาศให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชม ไม่มีนะครับไม่ได้ตั้งนะครับทาง พี่น้องผู้ที่ขับขี่รถบรรทุก FC หลายๆท่าน ที่ผ่านไปมาก็ บอกว่าไม่ตั้ง แต่ถ้าไม่มีสิ่งของมาวางกีดขวางถนนมันก็จะโล่งแบบนี้นะฮะ พี่น้องประชาชนก็เดินทางได้สะดวกสบาย ในการใช้รถใช้ถนนนะโดยที่ไม่มี สิ่งของมาวางกีดขวางทางให้รับความไม่ ที่จะไม่ได้รับความสะดวกนะ ถ้าไม่มีกลวยไม่มีอะไรมาวางก็ โล่งแบบนี้ฮะ สำหรับอากาศวันนี้แดดร้อนมากครับคุณผู้ชม จุดที่หน้าป้อมนนทเดชนะ อันนี้ก็ ดังไปทั่วโลกแล้วนะครับ ป้อมนนทเดช ที่ทีมงานนักรบด่านเถื่อนลงมาพบเห็นพบเจอ ในสิ่งที่ทางเจ้าที่เขาปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนน สัญจรผ่านไปมาคนเส้นทางนี้นะฮะ ก็คือถนนมิตรภาพที่จะมุ่งหน้า ขาขึ้นนะครับนี่ถ้าเรามาจากโคราช ก็จะมาเจอสี่แยกไฟแดงนนทเถรตรงนี้ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นทิศทางที่จะมุ่งหน้าไปทางนครราชสีมา ทางนี้เป็นฝั่งขาขึ้นนะฮะที่มุ่งหน้าไปทาง เมืองพลบ้านไผ่ขอนแก่นนะ ก็ ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชม มาแกะรอยตามดูนะ เงียบครับด้านใน ไม่มีเจ้าที่อยู่เลย ปิดประตู นะเรียบร้อยนะ ก็ ก็คงจะเดินทางต่อนะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูงานกับเสียเฉดเหมือนเดิมจะไปส่งของแถวๆที่มาประทายไปหลายที่ประมาณ 4-5 ที่นะ ก็ฝากไว้นะครับคุณผู้ชมครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้าติดตาม FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้ทุกกำลังใจนะ แล้วก็จะเดินทางต่อครับคุณผู้ชมนะ ที่ป้อมเมืองเห็นสภาพ ว่าดูสภาพการจราจรโดยรวมก็ไม่เป็นปัญหานะวิ่งสะดวกสบาย ปลอดโปร่งนะครับ หลุดสัญญาณไฟมาก็ไม่มีกลวยให้สะดุดเหมือนเดิมนะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ